คุณดูเด็กคนนี้ผิวพรรณดีนะ ดูเหมือนไม่เป็นเด็กรับใช้เลยนะคุณ
อืมนั่นน่ะสิ
นี่เด็กคนนี้สงสัย Wanida นะคะ
อ๋อ นี่เหรอ Wanida
ค่ะ
อ๋ออ๋อ อืมผิวพรรณดีมากเลย
ฉันให้ทองไปตามแกตั้งนานทำไมถึงเพิ่งออกมาเดี๋ยวนี้ ไปเสิร์ฟเร็ว เร็วเสิร์ฟเสิร์ฟ
ทำอะไร ธุระอะไรถึงมาทำงานอย่างนี้นี่มันหน้าที่ของเด็กรับใช้นะ
ก็คุณนายน้อมท่านเรียกดิฉันมานี่คะ คุณพี่คะเขาจะเสิร์ฟก็ปล่อยเขาสิคะ
นี่เร็วๆเข้าสิยะหล่อน วางให้ทั่วด้วยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันไม่ยอมให้เธอทำงานเช่นนี้เป็นอันขาดนะ
คุณพี่
พ่อใหญ่
ฉันบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ตายตายนาง Wanida นี่แกคิดฉีกหน้าฉันกลางงานใช่ไหมถึงได้ทำอย่างนี้ แน่ยังเฉยอยู่อีกทำไมไม่เก็บของที่ตกนี่
อย่านะ ไม่ต้องเก็บ
พ่อใหญ่ นี่พ่อใหญ่ขัดแม่อย่างนี้แปลว่าอะไร
แต่ว่าผมไม่ยอมให้ภรรยาผมทำหน้าที่เด็กรับใช้เท่านั้นเอง
ตายตายพ่อใหญ่ นี่ทำไมลูกเห็นนางสารเลวนั้นดีกว่าแม่อย่างนั้นเหรอฮะนี่แกร่วมมือกับมันดูถูกแม่ใช่ไหม
แม่เลิกพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ถึงคุณแม่จะว่าเขาเลวยังไงเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของผมนะฮะ
เอ้ย
เธอเองก็เหมือนกันนะ เธอควรจะรู้นะว่าภรรยานะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ มีความคิดบ้างไหมว่างานเสิร์ฟอาหารนี่มันหน้าที่ของเด็กรับใช้หรือของภรรยา ไม่ใช่ใครสั่งอะไรก็ตะพึดตะพือทำไปหมดทุกอย่างเลย แล้วเจ็บป่วยไม่สบายอยู่หัวแตกอย่างเงี้ยบอกให้นอนทำไมไม่นอนทำไมไม่เชื่อ ทำอะไรนึกถึงหน้าฉันบ้างสิ
ดิฉันเสียใจค่ะ ที่ทำให้คุณเสียหน้า แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้หมดสนุก
พ่อใหญ่แม่ไม่ยอมนะหยุดก่อนจะไปไหนไม่ได้ มานี่ ฉันขอบอกให้ทุกคนในงานนี้ รับรู้ไว้ด้วยว่าฉันไม่ยอมรับอีนางคนนั้นเป็นลูกสะใภ้ฉันเป็นเด็ดขาด
คุณแม่ไม่ยอมรับคุณแม่ก็อยู่เฉยๆก็ได้นี่ครับ ทำไมคุณแม่ต้องสั่งให้เขาทำโน่นทำนี่มากกว่าที่เด็กรับใช้ของคุณแม่ทำซะอีกฮะ
แล้วแกไม่ยอมรับมันทำไมแกก็รู้ ว่ามันเป็นใครมันเป็นลูกของไอ้คนขี้โกงไอ้เลือดขี้โกงสารพัดจะโกงสารพัดจะเลว
คุณแม่คุณแม่อย่าพูดอย่างนี้นะฮะคุณแม่อย่าลืมนะครับว่าผมแต่งงานกับ Wanida โดยความเห็นชอบของคุณแม่เองนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่มีหน้าที่มาบรรยายภรรยาของผมผิดผิดท่ามกลางใครๆอย่างนี้ฮะ
เอ๊ะ น้าพลอย
นะ
นะ
เอออ้าว
อืม
เป็นไงเป็นไง
คุณนิดไม่อยู่
อ้าว ก็คุณอภัยบอกว่าคุณนิดขึ้นมานอนแล้วนี่ไปไหนซะล่ะ เออ
โอ้
เออ
เอออืมอืม
ฮะ
สงสัย
อะไร
เนี่ย
เออ
อืม
เออ
สงสัย
ฮะ
ไปบนตึกอีก ลอยไปบนตึกอีกแล้ว
อืม
นะอืมคุณนิดอ่ะมันจะเข็ด
อืม ฮะ อ๋อ เอางี้จวง ขึ้นไปดูบนตึกกันไหมไปไหมไป
อืมอ่า
อืม
นายอย่าโดน
เจ็บเหรอ
อืมฉันรู้จักเข็ด
โอ้เจ็บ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 ใช่ไหมอ้าว
อืม
ฮะฮะ
คุณนิดล่ะ
อืม ฮะ
โถจวงเอ้ย
โอ้
เอ็งนะเอ็งไม่น่าเลยวันนั้นน่ะไก่มันฉุดแล้วเอ็งไม่ยอมมามันถึงได้เป็นอย่างนี้ไงล่ะ
เธอเธอเธอ
อย่าอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เออป้าก็อย่าซ้ำเติมเด็กมันอีกเลยนะฮะ
อืม
เอ๊ะแล้วคุณนิดไม่ได้ขึ้นมาบนตึกกับป้าเหรอ
ก็ขึ้นไปแล้วอะสิแล้วก็มันมีเรื่องเธอก็เลยกลับลงมาก่อนฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณนิดเป็นยังไงแล้วนี่คุณนิดไปไหนอะ
ฮะ อ๋อ ไม่รู้ โอ้โอ้โอ้
ลมพัดจริงๆ
โอ้ย ทำไมนะ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร มันก็ผิดไปซะหมดเลย จอย จอย อืม จอย ไปไหนนะจอย
คุณนิดครับ
คุณลำพันธ์ อีกธุระอะไรหรือเปล่าคะถึงมาดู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 
อ๋อผมมาเยี่ยมคุณนิดนะครับคืออำไพเขาบอกว่าคุณวันนี้คุณนิดทำงานจนเหนื่อยแล้วก็ไม่สบายขึ้นมาอีก ทำไมไม่พักผ่อนนะครับแล้วมานั่งตากน้ำค้างอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ
ดิฉันมันไม่ง่วงอะค่ะ
คุณนิดมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ คุณนิดอย่ารำคาญนะครับที่ผมถามนู่นถามนี่อ่ะ
ดิฉันไม่รำคาญหรอกค่ะ เพื่อนดิฉันยิ่งไม่ค่อยจะมี
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมมาอยากจะมาเยี่ยมคุณนิดทุกวันอยากจะมาหาบ่อยๆครับ แต่ว่าระยะหลังๆเนี่ย ผมดูท่าทางคุณใหญ่เขาแปลกๆอ่ะ ดูเขาเหมือนว่า เขาจะหึงคุณนิดอย่างนั้นนะ
หึง
ผมก็เลยไม่กล้ามาเพราะกลัวเขาไม่พอใจ
ถ้าเขาไม่พอใจก็มีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ คือเรื่องที่ทำให้เขาเสียหน้ามากกว่า
แล้ว เรื่องที่คุณนิดจะอยากขาดกับคุณใหญ่เนี่ย จะทำให้เรื่องเขาเสียหน้าหรือเปล่าครับ
ทำไมคะ
อ้าว ถ้าบอกว่าทำให้เขาเสียหน้าเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ยอมหย่าก็ได้
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ใจเขาตอนนี้ รอให้ถึงวันนั้นอย่างเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
แล้วคุณนิดล่ะครับ คุณนิดรอให้ถึงเวลานั้นหรือเปล่าครับ
แม่ว่าอะไรมันแล้วก็แกออกต้องรับแทนมันเสมอไปแต่ต้องไม่ได้เลยอ่ะ แกน่าจะรู้นะว่าเมียแกเนี่ยมันพันไหน
คุณแม่ฮะ
ทำไม
คุณนายครับพอพอทีนะครับคุณนายครับ
อย่าไปยุ่งนะ ฉันกำลังจะด่าลูกชายฉันกับอีเมียพันเวนนั่น
คุณแม่เลิกเรียก Wanida ว่าเมียเวรสักทีได้ไหมฮะ
จะเรียกว่าอีเมียไพร่ก็ได้จะทำไม้
โอ คุณนายนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดคุณนายรู้เรื่องหน่อยไม่เอาหน้าคุณนายนะไม่เอาหน้า
อย่ายุ่งนะทนาย
โอ้ยผมว่าเรื่องนี้ผมจะต้องยุ่งซะแล้วล่ะครับเพราะผมเองเนี่ยนะครับกับผู้ผู้ที่มากันทุกคนเนี่ยนะครับก็หวังจะมาสนุกสนานกันให้เต็มที่ แต่ผมบอกตรงๆนะครับคุณนายพวกเราเนี่ยทนเห็นอะไรที่มันผิดผิดไม่ได้ <laughs> จริงไหมพวกเรา <laughs> มันทนเห็นไม่ได้จริงๆคุณนาย
งั้นทนายก็ช่วยว่ากล่าวตักเตือนลูกชายฉันหน่อยสิ